เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ ผ่อนชิวๆใช้งานแบบทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวครับ Toyota Soluna Vios นะครับ เครื่อง1,500ปี 2006 นะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่ตัดต่อหรือพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ 139,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,200 โดยประมาณ ผ่อน 5 ปีนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถใช้งานแบบชิลๆผ่อนสบายๆ คันนี้ปี 2006 นะครับ ยังได้ผ่อนนะครับ เน้นนะใช้งานนะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้สบายแน่นอน รถไม่มีชนนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครที่ชอบและกำลังหารถใช้งานผ่อนวันละ100กว่าบาทนะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกนะครับ ภายในสวยระบบไฟฟ้านะครับ Central Lock Airbag ABS ครับตัวนี้นี่เลยครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงสมบูรณ์ครบ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ทนทานดูแลง่ายครับ ขับไกลขับใกล้ขับได้สบาย เครื่อง1,500เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ใครที่สนใจถูกใจเข้าทางเน้นใช้งาน จะซื้อสดจะผ่อนก็เตรียมตัวมาเลยครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์เอารถไปใช้งานนะครับ รถปี 2006 นะครับ ก็ยังได้ผ่อนนะครับ ทุนน้อย มีรถใช้ก็ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ